สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนิ้งนะคะ ที่ช่อง All About BMW ค่ะ วันนี้นะคะนิ้งจะพามาชม เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ที่สุดของ BMW ค่ะ จะเป็นรุ่น X เจ็ด xDrive สี่สิบ ดี M Sport นะคะ เป็นตัว LCI แล้วปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ มาพร้อมกับสีใหม่สีเทา Brooklyn Grey ด้วยนะคะ ราคาตัวรถคันนี้นะคะ รวมแพ็กเกจรับประกันนะคะ บี เอส ไอ Standard นะคะ จะอยู่ที่ หกล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ นิ้งจะพาไปชมนะคะ ว่าจะมีฟีเจอร์หรือฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมที่หน้าหน้าตัวรถก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเลยจะเป็นดีไซน์ไฟหน้าแบบใหม่ กระจังหน้าแบบใหม่นะคะ ไฟหน้าจะดีไซน์แยกเป็นสองส่วนนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ จะเป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะคะ ปรับเปลี่ยนกระจังหน้าแบบใหม่ให้ดู M Sport มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัดขอบด้วยดำด้านและเป็น Black High Gloss ค่ะ มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หก สูบนะคะ สามร้อยห้าสิบสอง แรงม้า แรงบิดนะคะ สูงสุดเลยถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตรค่ะ มาพร้อมกับล้อนะคะ ยี่สิบสาม นิ้วค่ะ และที่พิเศษเลยจะได้เป็นคาลิเปอร์เบรก M Sport สีดำนะคะ คันนี้นะคะเป็นช่วงล่างถุงลมนะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้ แล้วก็คันนี้ฐานล้อกว้างมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ สามจุดแปด เมตรค่ะ ต่อไปมาส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะมีบันไดข้างให้ด้วยเวลาขึ้นลงจะได้สะดวกสบายนะคะ ประตูนะคะจะเป็นระบบ soft close นะคะ เพียงแค่ปิดเบาๆนะคะ ประตูจะปิดอัตโนมัติให้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะจะดีไซน์ไฟท้ายแบบใหม่นะคะ จะมีลูกเล่นอยู่ตรงด้านข้างนี้ค่ะ จะทำให้ดูสวยงามหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านท้ายของรถนะคะ จะเป็นระบบ Kick Sensor นะคะ ถ้าพกกุญแจไว้ด้านหลังตัวนะคะ สามารถใช้เท้าเปิดปิดรถอัตโนมัติได้เลยค่ะ ค่ะ วิธีเปิดฝาท้ายด้านล่างแบบง่ายๆนะคะ สามารถกดปุ่มด้านนี้ได้เลยค่ะ ส่วนวิธีปิดฝาท้ายนะคะ แบบง่ายๆเลย สามารถกดปุ่มนี้ได้ปุ่มเดียวเลยค่ะ จะสามารถปิดได้ทั้งสองตอนเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ สามารถพับเบาะแถวสุดท้ายได้เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระนะคะ ระบบการพับเบาะจะเป็นระบบแบบไฟฟ้าแยกทั้งหมดนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราสามารถถอดออกได้นะคะ ต่อไปนะคะจะมาที่ภายในรถกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยที่เปลี่ยนภายในนะคะ หน้าจอจะเปลี่ยนจาก iOS เจ็ด เป็น iOS แปด นะคะ เป็นหน้าจอแบบ curve นะคะ เราจะสั่งการทุกอย่างเนี่ยผ่านหน้าจอแล้วนะคะ แอร์จะเป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ สามารถปรับทิศทางได้อย่างที่ต้องการเลย เป็นแอร์แยกโซนซ้ายขวานะคะ ไฟ Ambient Light ค่ะ เป็นดีไซน์แบบใหม่ เห็นโลโก้เป็น เอ็กซ์ เจ็ด เลยค่ะ สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง สิบห้า เฉดสีเลยค่ะ ด้านนี้จะเป็น Wireless Charge นะคะ แล้วก็ที่วางแก้วสองฝั่งนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิร้อนเย็นได้ตามต้องการเลยค่ะ ทางด้านปุ่มนี้นะคะ เกียร์เราจะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ของเดิมนะคะ จะมีเป็นหัวเกียร์ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสวิตช์เกียร์แล้ว มันจะดูโล่งดูสะอาดตาดู clean มากยิ่งขึ้นค่ะ โหมดการขับขี่นะคะ จะมี Sport Comfort Eco นะคะ แล้วก็จะมี Auto Hold ให้ด้วย ไว้สำหรับพักเท้าเวลาจอดรถติดไฟแดงนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นระดับปรับความสูงของตัวรถนะคะ รถ เอ็กซ์ เจ็ด คันนี้นะคะ แบ่งเป็น สาม ตอนนะคะ สามารถได้นั่งได้ หก ที่นั่ง เดี๋ยวนิ้งจะพามาชมแถวตอนที่สองก่อนนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ แอร์จะแยกเป็น สอง โซนนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ค่ะ มีที่วางแก้ว มีที่ชาร์จ Type C ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็จะมีแอร์ด้านข้างตรงฝั่งนี้อีกนะคะ เพิ่มความส่วนตัวนะคะ ด้วยม่านไฟฟ้าอัตโนมัติค่ะ นี่ค่ะ ที่นั่งด้านหลังนะคะ สามารถสั่งการเปิดปิดสลูปได้ด้วยค่ะ วิธีขึ้นเบาะแถวตอนที่สามนะคะ สามารถดันเบาะด้านข้างนี้ เพื่อดันเบาะเลื่อนอัตโนมัติได้เลยค่ะ มีที่วางแก้วนะคะ ที่นั่งก็นั่งกว้างสบายมากๆเลยค่ะ ไม่ติดขาเลย ใครที่สนใจ เอ็กซ์ เจ็ด คันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามนิ้งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ สามห้าสี่ เจ็ดแปดเจ็ดเก้า ค่ะ หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจที่อยากจะนัด test drive นะคะ สามารถนัดกับนิ้งที่ยูโรป้ามอเตอร์ทุกสาขาได้เลยค่ะ ฝากติดตามช่อง All About BMW ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์คลิปนี้ กด Subscribe ช่อง All About BMW ด้วยนะคะ บ๊ายบาย